สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมครับชายเอฟ'ดั้มซิ่งศรีสะเกษ วันนี้เราพามาดูหน้างานนะครับ ทำโคกหนองนานะครับ นี้เราก็อยู่กับเจ้า SK 135 นะครับ โกเบนะครับ YY04 บูมพิเศษนะครับ อาร์มพิเศษ ตัวนี้จะทำเป็นคลอง 5 คลองนะครับ ข้างบนจะเอาดินวางไว้ปลูกของ จะทำเป็นคลอง 5 คลอง ใช้ไมโคร 2 คันนะครับ ช่วย เรียกให้มาช่วยเร่งงาน เพราะว่า จะไปที่อื่นต่อครับ กลัวเสร็จไม่ทัน ว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้นะ จะเสร็จไหมไม่รู้ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ความลึกของคลอง ความกว้างก็ 1.50 เมตรครับ ระดับความกว้างของคลอง กะว่าเก็บน้ำได้เลย แล้วเราพาไปดู YY01 หน่อย คันนี้ไม่ใช่อาร์มพิเศษนะครับ อาร์มธรรมดา คันนี้ทำไปได้ยาวมาก ระยะคลองความยาวตีไว้เท่าไหร่อ่ะ 50 เมตรน่าจะได้นะ จะทำเป็นคลองแนวเดียวกันเลย ไล่ไปนู่น เจ้าของครับ อยู่กรุงเทพจะกลับมาอยู่บ้านนอกครับ จะทำเกษตรโคกหนองนา เมื่อคืนก็ซัดไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะว่าข้างล่างเป็นลูกรังนะครับ ขุดลงไปจะเจอลูกรังเลย 2 เมตร ปีนี้นะครับน่าจะไม่ได้หยุดสงกรานต์นะครับโควิด เที่ยวไม่ได้ มีงานรองรับครับก็เร่งทำครับ จะกลับไปทำ โคกหนองนาอยู่บ้านนี่ครับ อยู่อำเภอขุขันธ์ คันนี้ได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนฟันมาใหม่ ใส่ฟันปีศาจนะครับ แหลมเลยเชียว ขุดง่ายครับ เจาะดินเหนียวสบายนะครับ ตัวคลองรอบข้างก็ ล้อมเขตแดนนะครับ ตัวนี้คลองตัวนี้ ความลึก1.50 เมตรนะครับ ความกว้างเนี่ย เกือบ2 เมตร ไล่ยาวเลยปลูกมะพร้าวปลูกกล้วย ปลูกได้หลายอย่างครับ ถ้าปลูกมะพร้าวน้ำหอมก็ดีนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำนะครับเพราะว่า เป็นคนรู้จักกันนะครับ ติดต่อ อันนี้คือ เขาใช้ตังตัวเองนะครับทำโคกหนองนา ไม่ต้องออกแบบไม่ต้องอะไรนะครับแค่บอกแค่ว่าขุดรูปไหนเป็นคลองแบบไหนไม่ได้เขียนแบบเหมือนโคกหนองนาที่เขาทำทั่วไปนะครับ นี่เป็นงานแรกนะครับที่รับเพราะว่าปกติก็ทำแต่งานขุดสระ ลอกนานะครับ ถ้าจะทำโคกหนองนาเขาก็ใช้แมคโครใหญ่นะครับส่วนมาก เพราะว่าทำได้เร็วครับแมคโครใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูคัน YY04 หน่อย โอ้คันนี้ อาร์มยาวมากครับเหมือน200เลย ฮะ กะเฮ็ดไว้วะ <laughs> ดินมันเป็นดินลูกรังนะครับ จะเจาะเข้ายากหน่อย คนขับครับเสียบิ๊กการดิน คันนี้ซื้อมาล้านกว่าบาทนะครับ คันนี้จะตัวใหม่กว่า YY01 ระบบสายระบบอะไร โอ้ ระบบกระบอกยกมันต่างกันนะ ทำไมเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่กว่า โอ้ยมีแผงกันอันนี้ด้วย
แหมบอกเขาเย็นเธอกันแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องไง ห้องคนขับ
เดี๋ยวเอาเงินครับ
นิ่มบ่ ฮะ
นี่มันอยู่ มาไงให้คอยเลย
โอ้แสง
สีใส่ขม้าวครับละ
ยัง โอ้ประหยัดน้ำมันตัวนี่ น้ำมันยังบ่เหมือนอยู่ ปาดความร้อนบ่ขึ้นเลย
ตายแล้ววะ
ได้ขึ้นมายังฮ้อนก็เก่าแล้วนี่
สิแล้วนะมื้อนี้ ฮะ
เฮ็ดทอดมืดดิ
ฮะ
เฮ็ดทอดมืดเลย
เมิดอยู่สามของมาแล้วเดี๋ยวนี้
สามคลอง เหลือสามเมน
เหลือสอง
เหลือสอง
สำนียังมาทันไปหอใสอยู่
พูนคันนั้นไปไกลแล้ว
โจกมันใหญ่เนาะขนาด
เนอะ <laughs> คันนั้นแซงไปแล้ว เหลืออีกวันนี้จะเสร็จไหมไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวตอนเสร็จผมถ่ายให้ดูครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ